สวัสดีครับพบกับสังวาลงานปั้นเนาะครับเมื่อนี้ก็ คือป้อปูนเนาะครับป้อปูนพญานาคสามเศียร ครับขนับนี่ป้อปูนเนาะ ที่ได้เฮ็ดเจ็ดครับบาดนี้เฮ็ดเจ็ดคือด้านข้อ ด้านหัวเนาะครับด้านหัวก็คือแล้วแล้วเนาะก็ที่ได้เฮ็ดแตะแผงหลังลงมา เฮ็ดแผงหลังลงมาแล้วก็ เหลือด้านข้างด้านนี้เนาะด้านทางในนี่ว่าท่านได้ท่านได้สาบแล้วเนาะด้านนอก ก็สาบไปฮอด ฮอดหางแล้วครับ สาบไปฮอดหางแล้ว เหลือแต่ด้านในเนาะครับจากนี้ไปหาหางครับ ก็ติสาบที่ปั้นให้แล้วเมื่อนี้ก็ที่ได้เฮ็ดเจ็ดเนาะครับเนาะ ที่ได้เฮ็ดเจ็ด ครับเมื่อนี้ก็ สิถามบ่ตัวเด็ดเนาะครับเนาะสิถามบ่ตัวเด็ดน้ำปลาแดงสามหมอ ว่างวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดเนาะ สิพาท่านผู้ชมถามเบิ่งว่า แต่เก่าเพิ่นเคยเข้าอยู่ เมื่อนี้สิได้ถามเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดอยู่วัดป่าดานเม็กเนาะครับขณะนี้ คือปั้น พญานาคสาม เศียรตัวนี้แล้วก็สิได้เฮ็ดพระพุทธเจ้าน้อยเนาะครับ ปั้นพระพุทธเจ้าน้อยแล้วก็สิปั้นไก่อีกคู่นึงเนาะจังสิได้ย้ายไปบ้านดงสมบูรณ์ บ้านดงสมบูรณ์ทางโพ้นทางทางอำเภอท่าคันโทเนาะครับ สิได้ย้ายไปทางพ้นอีก ครับเพราะว่ายังหลายอย่างเนาะครับอยู่ทางพ้น หากท่านผู้ชมอยากได้ก็จังมาติดต่อเขาคิวไว้เนาะครับเนาะ เขาคิวไว้ ครับช่วงนี้ก็ปั้น เวลาปั้นได้แล้วแล้วก็สิเฮ็ดเป็นแผงหลังเนาะครับ แผงหลังแล้วก็สิเฮ็ดเจ็ด เฮ็ดเจ็ดอีกทีนึง ครับเมื่อนี้ก็ ว่าสิถามตัวเด็ดน้ำแม่ประแดงเนาะ ประแดงสามหมอเพิ่นเคยเข้าอยู่ว่าเศร้า แล้วสิพาท่านผู้ชม ถามเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิได้ตัวใด เพราะว่าเพิ่นเคยเข้าอยู่ว่าเศร้าเนาะครับเนาะ เพิ่นเคยเข้าอยู่ว่าเศร้า ถ้าท่านผู้ชมก็ถามหากได้ก็เตรียมมาให้ท่านผู้ชมไปลุ้นน้ำกันวันที่หนึ่งเนาะครับ ที่หนึ่งมิถุนา ครับ โทรถาม ป้าแดงเพิ่นก็บ่ทันได้เนาะ ก็เลยถามยายปาเจ็ดงวดเนาะครับ ยายปาเจ็ดงวดก็ให้แล้ว ได้สามหางเนาะครับยายปา ยายปาว่า ห้าเจ็ดหกศูนย์เก้าหกเนาะครับ ห้าเจ็ดหกศูนย์เก้าหกเนาะครับ ครับท่านผู้ชมเบิ่งใน เนาะแอดเข้าไปให้เบิ่งแล้วก็ แคปไว้หน้าจอเด้อครับเด้อของยายปาเพิ่นถืออยู่สุงวดเนาะ ยายปาเจ็ดงวดงวดนี้ก็บ่แน่คือกันเนาะครับเนาะเพิ่นฝันดีอยู่ ยายปา ไปเบิ่งหญ้ามันแล้วแล้วก็มาเบิ่งหญ้ามักโม่ลบไปลบมาอยู่นี่เนาะทั้งปลูกมักโม่ทั้งปลูกมัน แต่แอดก็มาเป็นผู้ปั้นอยู่นี่เนาะก็มาแบ่งหน้าที่คนละอย่างผู้หนึ่งอยู่บ้านเนาะ ผู้หนึ่งอยู่บ้านผู้หนึ่งก็มาเฮ็ดงาน หารายได้เสริมเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ฝันว่าได้หาเจ็ดกับหกศูนย์กับเก้าหกนาะครับยายปาเนาะ ก็มาลุ้นน้ำกัน ครับช่วงนี้ก็เฮ็ดงานไปจังซี่แหล้วเนาะ เฮ็ดงานไปติสาปูนไปแล้วก็ให้ให้แล้วด้านหางแล้วก็จังสิเฮ็ด เฮ็ด แผงเนาะครับเฮ็ดแผงหลัง สาบไปฮอด สุดหางแล้วก็สิเฮ็ดแผงหลังเนาะครับ ค่อยๆเฮ็ดไปจังซี่แหละครับเฮ็ดเร็วบ่ได้เนาะเฮ็ดเร็วบ่ได้ แต่ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยก็แล้วไปเองเนาะ บ่เฮ็ดปูนตลอดอยู่ครับแต่ว่าหังบ่เซียน ก็ค่อยๆไปเฮ็ดเร็วบ่ได้เนาะ ก็เคยเฮ็ดอยู่บ่เซาแต่ว่าหังบ่เร็ว มันไปเร็วบ่ได้เนาะงานละเอียด บ่คือสาบปูนตามฝาผนังเนาะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเร็วๆได้อยู่ ครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดอยู่วัดป่าด่านเม็กเนาะครับ อีกบ่โดนครับฝนก็รินมาแน่เนาะอีกบ่โดนสิพาท่านผู้ชมเข้าหาเลาะเห็ด เห็ดก็บ่ทันได้ออกเนาะครับเพราะว่าฝนฟ้าก็บ่ดีปานใดปีนี้เนาะ รินมื้อเช้านี่ก็ค่อยๆ ถ้าหากมาซ้ำอีกจักหน่อยก็สิไคเนาะก็สิมีเห็ดออก ครับทางทางอื่นเขาเจ้าออกแล้วเนาะครับฝนตกแห้ง แต่ก็กินก็ระวังนะครับเด้อปีนี้ระวัง ปีนี้ทางพิษณุโลกเนาะคือทางใดล่ะเขาเจ้าว่าเนาะทางไกลอยู่ แต่ยินซุมแม่ออกเพิ่นเว้ามื้อเช้ากินข้าวอยู่ใน ศาลาเนาะ ว่าเบี้ยเห็ดกันหลายครับช่วงนี้ปีนี้เนาะเบี้ยเห็ดกันหลาย คอยระมัดระวังนะครับเด้อการกินเห็ดละโงกปีนี้ก็ให้แกงเบิ่งเวลาแกงนั่นก็ พิสูจน์เบิ่งเนาะถามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดจั่งใด เวลาแกงแล้วพิสูจน์ว่าเห็ดสิเบียบ่เบียสิเฮ็ดจั่งใด เวลาเฮาแกงเฮาก็ถามเบิ่งเนาะผู้เฒ่าเพิ่นสิพาเฮ็ด เฮ็ดแล้วแล้วถ้าหากมันบ่เป็นตากินถ้าหากมันยัง เสี่ยงอยู่ว่าบ่เป็นตากินได้ก็บ่ต้องกินเนาะครับเทถิ่มเลย อันตรายถึงชีวิตเนาะครับเนาะ ก็ได้ข่าวมาหลายหลายหม่องแล้วเนาะปีนี้ก็บางหม่องก็ออกแล้วครับ บางหม่องก็ออกแล้วเห็ด เราเอามากินมาขายแล้วก็ไปซื้อกันมากินเนาะครับเนาะ เอามาขายก็กินแล้วแกงแล้วก็เบียร์เนาะ หลายหม่องอยู่ ครับ ตัวอยู่ทางด้านเมฆนี่ก็บ่ใครได้ยินจักเที่ยหรอกครับ ไปก็ไปเก็บแต่หม่องมันเคยได้เคย ออก หม่องใดมันเคยบ่เบียเนาะหม่องเบียก็มีครับเป็นบางหม่อง หม่องเบียเป็นบางหม่อง แต่เฮาก็พยายามเบิ่งเอาเนาะ พยายามเบิ่งเอาว่ามันเป็นเบียร์เป็นเห็ดเบียร์หรือบ่เบียร์ ที่เฮามากินเนาะมาแกงก็เบิ่งเอา พิจารณาเอา ว่าเห็ดแบบใดมันสิเบียร์เห็ดแบบใดมันสิกินได้เนาะ ครับจากที่จ่อยกับท่านผู้ชมมาดนแล้วเนาะก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกรอบที่สอง นี่ครับเบิ่งอีกรอบสองเนาะ คือเจ็ดเก้าหกศูนย์ เก้าหกนะครับท่านผู้ชม ขณะนี้ก็เฮ็ด ยายป่าบอกเนาะก็ได้เขียนไว้ ครับขณะนี้ก็อยู่ หน้าพระประธานใหญ่เนาะ หน้าพระประธานใหญ่ก็ปั้นตัวที่สองเนาะครับ ตัวที่สองก็คือพญานาคเก็บก็สามเสียนคือเก่าแหละเนาะแต่หังแพบางพาน ตัวนี้แพบางพานแล้วก็ หน้าตาบ่คือกันเนาะครับเนาะ ลูกแก้วลูกใหญ่กว่ากันเนาะครับ ลูกแก้วกับลูกใหญ่กว่ากัน ครับถ้าหากถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะ บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปส่งสังวาลงานปั้นเนาะครับ พาท่านผู้ชมไปชมหลวงปู่เทพโลกอุดรอีกทีนึงเนาะครับ ครับหลวงปู่ทวดเนาะ นี่ด้านหลังเพิ่นเนาะ เมื่อเทพปู่ทวดเมื่อมั่งพี่บอก ฝนก็ตกแห้งแห้งครับอีเรือถือเท่าพายุก็มาเนาะ พายุก็มาเมื่อนั้น ศักดิ์สิทธิ์คักเนาะหลวงปู่ก็ดี มั่งพี่บอกแล้วกับฝนตก ต้นยางคนก็หักหลายเนาะครับ เป็นเทิบเป็นเฮี้ยนเนาะ เป็นห้องน้ำก็เพ่พังลง ลมแห้งมือนั่นเนาะ ครับนี่ก็ปู่ทวดเพิ่นก็ บังฝนบังแดดให้เพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นก็นั่งอยู่สั่นละเพิ่นก็ดี ปู่ทวดเพิ่นก็ท่านได้แต่งแล้วบันไดเนาะยังเก็บรายละเอียดบ่ทันได้แล้วคือเพิ่นโป้ โป้สี สีมาโป้แล้วเพิ่นก็ตี ขัดออก ขัดออกแล้วเพิ่นก็ติทาสีใหม่อีกเทื่อนึงเนาะ ช่วงนี้เพิ่นก็โป้ไปเรื่อยอยู่ ครับอย่าลืมเด้อครับเด้อยายป่าเพิ่นก็ให้เนาะตัวเด็ด งวดนี้วันที่หนึ่งมิถุนา วันที่หนึ่งมิถุนานี่ก็ ครับ ห้าเจ็ดหกศูนย์เก้าหกเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมก็ วิจารณญาณในการรับฟังรับชมบนเนาะครับเนาะแอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง ครับ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะ ที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปต้องสังวาลงานปั้นเนาะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงสุขโขกันหมานเด้อครับเด้อ ลำลำเรื่อยๆเข้ามาชมในช่องสังวาลนำ กันเนาะสุขโขกันหมานลำลำเรื่อยๆวันที่หนึ่งมิถุนายน สวัสดีครับ